ขณะนี้นะคะพูดตามใช่ไหมคะจิตเจตสิกเกิดแล้วก็ดับโทสะเกิดแล้วก็ดับแล้วมโนทวารก็รู้จิตเจตสิกได้เพราะว่าเป็นธรรมารมณ์ เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยค่ะที่จะอบรมจนกระทั่งประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริงของตนเอง ไม่ใช่ตามคำที่ได้ยินได้ฟังมานะคะก็ต้องเริ่มจากการที่รู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ ที่ไม่หลงลืมเลยทำให้สติสัมปชัญญะเกิดแล้วก็รู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งสติกำลังรู้หรือจะใช้คำว่าระลึกหรือจะใช้คำว่ารู้ตรงนั้นก็ได้คือไม่ไปติดอยู่ที่คำนะคะมีลักษณะของสภาพธรรมะปรากฏ อย่างที่เคยกล่าวถึงที่พอจะเห็นได้ในชีวิตประจำวันก็อย่างวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะกระทบแข็งบ่อยๆแต่ไม่เคยใส่ใจเลยนะคะก็คิดว่านั่นเป็นช้อนนี่เป็นส้อมนี่เป็นไมโครโฟนไปเลยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าฟังแล้วก็รู้ว่าขณะที่ลักษณะของสภาพธรรมะปรากฏทางกาย ขณะที่หลงลืมสตินะคะคือสภาพธรรมะนั้นเกิดแล้วดับไปโดยที่ว่าไม่มีความรู้ในลักษณะของแข็งหรือลักษณะของร้อนหรือของเย็นว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะชนิดหนึ่งซึ่งลักษณะนี้ค่ะจะปรากฏในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้าใจแล้วแล้วก็สติสัมปชัญญะเกิดเนี่ยนะคะก็จะรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏและไม่เคยขาดเลยในชีวิตประจำวันนั่นเองโดยที่ไม่มีการคิดนึกว่านั่นดับแล้วนี่เกิดต่อหรืออะไรอย่างนั้นนะคะแต่ก็สิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ค่ะก็เป็นปกติและก็มีการค่อยๆเข้าใจ ลักษณะซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสภาพธรรมะแต่ละอย่าง อย่างแข็งก็ชั่วขณะหนึ่ง ก็มีเห็น หลงลืมสติไม่ได้รู้ตรงเห็น หลงลืมสติเวลาเสียงปรากฏก็แล้วแต่ว่า จะมีปัจจัยที่ทำให้สติสัมปชัญญะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะใดทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็รู้ว่าขณะที่หลงลืมสติต่างกับขณะที่สติสัมปชัญญะเกิด